นิทานธรรมะเรื่อง ตามรอยพ่อ ก้าวสู่ใจพอเพียง ความพอเพียงไม่ใช่ความจน แต่คือความฉลาดในการใช้ชีวิต ความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ใจ อยู่ที่ความเพียงพอและความพอดี ณ หมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขาอันเงียบสงบ บ้านดินคำ มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อ ต้นกล้า เป็นคนเก่ง ฉลาด และมีความใฝ่ฝันอันแรงกล้า ที่จะมีชีวิตหรูหราในเมืองใหญ่ เขาเบื่อบ้านเกิดที่แสนเรียบง่าย อยากหลุดพ้นจากคำว่าพอเพียงที่พ่อเขาพร่ำสอนเขาเสมอมา พ่อของต้นกล้าคือลุงคำปัน ชายชราผู้ใช้ชีวิตเรียบง่าย ติดดิน ปลูกผัก เลี้ยงไก่ ทำบุญเป็นนิจ และศรัทธาในแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยในหลวงรัชกาลที่ เก้า หลังจากนั้นต้นกล้าก็ได้เดินทางเข้ากรุงเทพไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยเงินที่เก็บมาทั้งชีวิตของพ่อ เขาตั้งใจจะเปลี่ยนโชคชะตา แต่ในโลกแห่งความเร่งรีบ ชีวิตของต้นกล้าค่อยๆสูญสิ้นอิสรภาพ เขาทำงานหนักขึ้น หนี้สินเพิ่มขึ้น เริ่มใช้เงินเกินตัวเพื่อให้ดูทันสมัยเหมือนคนอื่น จนวันหนึ่ง ต้นกล้าเป็นลมหมดสติขณะทำงาน เขาถูกหามส่งโรงพยาบาล หมอบอกว่าเขาเป็นโรคเครียดสะสม หัวใจเริ่มอ่อนแรงและต้องหยุดพัก เมื่อเขาฟื้นขึ้นมา ต้นกล้าคิดถึงพ่อ คิดถึงบ้าน และนึกถึงคำพูดเก่าๆของพ่อที่เขาเคยไม่ใส่ใจ คำพูดของพ่อ ลูกเอ๋ย อย่าตามเขา จงตามพ่อ ตามทางที่พ่อหลวงชี้ไว้ ไม่รวยก็สุขได้ ถ้าใจเราพอเพียง ต้นกล้าตัดสินใจกลับบ้าน ท่ามกลางความดีใจของลุงคำปัน เขาเริ่มเรียนรู้วิถีชีวิตใหม่ ปลูกข้าว กรองน้ำฝน ทำปุ๋ยชีวภาพจากเศษอาหาร แบ่งผักให้เพื่อนบ้าน ทำบุญตักบาตรทุกเช้า แม้จะไม่มีรายได้มากมาย แต่เขากลับพบว่าใจเขาสงบสุขขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่ง ต้นกล้าได้ช่วยหมาจรตัวหนึ่งถูกรถชน เขาพามันไปรักษา แม้จะต้องเสียเงินเก็บไปหมด แต่สิ่งที่เขาได้กลับมาคือ ความรักจากเด็กๆในหมู่บ้าน ความศรัทธาจากเพื่อนบ้าน และที่สำคัญคือ ความสงบจากใจ ไม่นาน หมาจรตัวนั้นก็หายดี มันซื่อสัตย์ต่อเขา มันไม่ห่างไปไหนเลย จนกลายเป็นผู้ช่วยเกษตรกรประจำไร่เล็กๆของเขา ต้นกล้าเริ่มถ่ายทอดความรู้การใช้ชีวิตแบบพอเพียงผ่าน YouTube ชื่อช่อง ตามรอยพ่อ สอนปลูกผัก เลี้ยงไก่ ทำของใช้จากธรรมชาติ แบ่งปันข้อคิดจากคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และแนวทางธรรมะง่ายๆ ไม่นานช่องของเขาก็ได้รับความนิยม เพราะคนเมืองเริ่มอิ่มตัวและโหยหาชีวิตที่แท้จริง ต้นกล้าได้กลับมาอยู่กับพ่อในปีสุดท้ายของชีวิตของลุงคำปัน ก่อนพ่อจะจากไป ท่านยิ้มและพูดว่า ลูกเห็นแล้วใช่ไหม คนเราไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะเงินทอง แต่เพราะความสุขที่อยู่ในใจเมื่อได้พอและได้แบ่งปัน ชีวิตพอเพียง คือชีวิตที่ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เศรษฐกิจพอเพียง คือหนทางแห่งความมั่นคงทั้งทางโลกและทางธรรม เป็นแนวทางที่พาเราหลุดพ้นจากการยึดติดลุ่มหลงในวัตถุ ตามรอยพ่อหลวงไม่ใช่แค่จำคำพูด แต่ต้องนำมาปฏิบัติจริง พอเพียงไม่ใช่ความจน แต่คือความฉลาดในการใช้ชีวิต ความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ใจ อยู่ที่ความเพียงพอและความพอดี สาธุ สาธุ สาธุ